เราจะเริ่มเดินทางนะครับ ออกจากเมืองบรีเกน เพื่อเดินทางไปที่เมือง Innsbruck ประเทศ austria ในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยเราใช้การเดินทางโดยรถไฟความเร็วสูงนะครับ ซึ่งจะพาเราลัดเลาะไปตามแนวเขานะครับ ก็จะมีลอดอุโมงค์ เข้าในอุโมงค์ซึ่งสลับกันไปดูจากแผนที่แล้วค่อนข้างจะ หนักเอาการนะครับ เพราะว่าเห็นอุโมงค์หลายที่เลยที่เราจะต้องผ่านไป ซึ่งเราจะต้องลอดผ่านไปทีละจุดทีละจุดนะครับ เรามาเตรียมตัวเพื่อจะเดินทางกันนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สองชั่วโมงครึ่งครับ แล้วก็ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร สำหรับการจองตั๋วที่นั่งนะครับ สามารถเดินเข้าไปซื้อที่เคาน์เตอร์ หรือโหลดแอปพลิเคชันมาในโทรศัพท์ของเรานะครับ ชื่อแอป โอ บี บี นะครับ ซึ่งแอบบอกก่อนว่า บางครั้งเนี่ยเราจะได้ราคาตั๋วที่ถูกมากๆนะครับ ซึ่ง มันไม่ได้ fix ราคานะครับ บางที เราไปเช้า หรือว่าเราไปไม่ตรงในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย เราจะได้ราคาที่ถูก ซึ่งก็จะประหยัดไปได้มากเลยทีเดียวครับ เรามาถึงแล้วนะครับ Innsbruck คนเยอะเลยทีเดียว อันนี้เป็นที่พักของเราในวันนี้นะครับ Black Home ซึ่ง จริงๆมันอยู่ข้างๆกับ สถานีรถไฟแล้วก็ติด แม่น้ำซิลส์นะครับซิล S I L L นะครับ ก็จะเห็นเป็นภูเขา นี่เป็นระบบเช็คอินอัตโนมัตินะครับ เรามี เรามีโค้ดที่พัก หกตัว อันนี้เลือกภาษาก่อนนะครับ มาที่นี่ก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษเนาะ อังกฤษอเมริกาก็ได้ ก็ จะมีหมายเลข Booking มาให้หก หกตัวแล้วก็มากรอกตรงนี้ กดเช็คอินมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีให้ใส่เลขที่ พาสปอร์ต ที่อยู่เรา เบอร์โทรเราใส่อีเมลนะครับ แล้วก็พอกด confirm คือในกรณีนี้คือเราจ่ายเงินมาแล้ว ตัดผ่านบัตรมาแล้ว ทีนี้พอเรากรอกทุกอย่างเราเรากดเช็คอินเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ อ่ามันมันจะมีห้องอ่ามันจะแจ้งห้องไว้ก่อน แล้วทีนี้การ์ดนะครับ การ์ดก็จะตกลงมา ที่ตรงนี้นะครับ เป็นการ์ดอ่าคีย์การ์ดเข้าห้องเลย ก็จะตกลงมาประมาณนี้ เราก็สามารถนำคีย์การ์ดเข้าไปที่ห้องเราได้เลย เทคโนโลยีมาก ที่นี่ก็จะเช็คอิน บ่ายสามโมงครึ่ง โดยส่วนมากในใน austria ที่ที่เจอมาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เช็คอินประมาณบ่ายสามโมงครึ่งสี่โมง แล้วก็เช็คเอาท์ประมาณช่วงสิบโมง ก็วางแผนกันดีๆนะครับ อันนี้เป็นห้องพักเราที่ Innsbruck austria ในวันนี้นะครับ โหวิว สวยมาก ห้องเราหมายเลขหนึ่งสามสามระบบเช็คอินที่นี่เป็นระบบเช็คอินออนไลน์ เป็นระบบเช็คอินที่ self-service นะครับ หนึ่งสามสาม โอเค อ่าห้องเรานะครับ สวยทีเดียว เดี๋ยวผมพาดูห้องน้ำ Black Hole อ่าอันดับแรกดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำแล้วห้องน้ำแล้วอ่ามีเตียงเสริมให้นะครับ ห้องนี้สำหรับพักได้สามคนนะครับ มีเตียงเสริม เสริมเดี่ยวให้หนึ่งเตียง แล้วก็ท่านแทน มีครัวเล็กๆให้นะครับ ตรงนี้ โอ้ประตูหนักใช้ได้ อ่า ตรงนี้เป็นอีกด้านหนึ่ง อืม อากาศเย็น โอเค โดยรวมดีดีงามมากนะครับ ท้องพื้นไม่มีฝ้าเป็นพื้นคอนกรีต เมือง Innsbruck นะครับ ประเทศ austria เราเดินทางมาถึงแล้ว ตรงนี้คือแม่น้ำซิล ซึ่งไหลมาจาก ทางโรงแรมของเรานะครับ ตรงนี้คือเทือกเขา อากาศเย็นมากและลมแรงมากบอกเลย คือเมื่อกี้เดินเดินอยู่ลมกระโชกมาเซเหมือนกัน อันนี้คือสถานีรถไฟที่เราลงเมื่อเช้านะครับ สถานีรถไฟ Innsbruck เอช บี เอฟ นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เพื่อซื้อของมาตุนในในห้องละหน่อย โอเค อันนี้คือที่ europe นะครับ การข้ามถนน รอสัญญาณไฟแล้วก็ข้ามได้เลย รถทุกคันพร้อมที่จะหยุด เป็นระเบียบวินัย เป็นกฎที่ดีมาก ควบคุมกฎได้ดีมากเลย อันนี้เป็นผังเมืองนะครับ ผังระบบ Public Transport ที่ป้ายรถเมล์ไกด์ที่พักอันนี้คือเมื่อกี้เราเดินมา มันมีต้นไม้หักอยู่ตรงนี้นะครับ รถมาไวมาก อันนี้บรรยากาศของเมือง Innsbruck ในบางส่วนนะครับ เพราะว่าเราจะยังไม่เดินเข้าในในเขตกลางเมืองสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปพรุ่งนี้ ขออนุญาตเก็บแรงนิดนึงในคืนนี้นะครับ Morning ครับทุกคน อาหารเช้า แล้วก็กาแฟ อันนี้คือสภาพอากาศวันนี้ครับ ตื่นเช้ามาฝนตกครับ ดูสภาพอากาศ จากเว็บไซต์แล้วก็น่าจะมีฝนไปถึงประมาณตอนเที่ยง ตอนนี้ยังปล่อยๆ พื้นแฉะครับ ยังไม่สามารถออกไปเดินในเมืองได้นะครับ ใน Innsbruck นะครับ ฝนตกทั้งวัน
วันนี้ไม่ได้ไปไหน เดินข้าม เดินข้ามถนน วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะ
วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ
นี่แบบ
จริงๆ plan คือวันนี้อยู่เที่ยวที่ Innsbruck แล้วก็
วันรุ่งขึ้น
พรุ่งนี้ มีแผนจะจะออกจาก Innsbruck ไปต่อที่อีกเมืองหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ได้เที่ยวใน Innsbruck เลย สงสัยต้องเปลี่ยนแผนอยู่อีกวันหนึ่งแน่เลยครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายสองโมงของที่นี่ละ ดูสภาพอากาศ ฝนตกได้ฉ่ำมาก อันนี้คือโบรชัวร์นะครับ เป็น self service ของจริงครับ ก็คือเราสนใจอะไรเราก็มาดูข้อมูลที่นี่ แล้วก็ใช้ในการเข้าในเมือง ตอนนี้เราอยู่บนรถบัสนะครับกำลังจะเข้าไปในเมือง อันนี้ในเมือง Innsbruck นะครับ ว้าว สวยมากทุกคน สวยมากทุกคน วิวสวยมาก Amazing เป็นการมา austria ครั้งแรกแล้วก็มา Innsbruck Innsbruck ในครั้งแรก ไม่ผิดหวัง เหมือนอยู่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เลยทุกคน ทางไปฮอกวอตส์ปะเนี่ย เนี่ยทุกคนวิวอลังการมาก อันนี้คือตึกพาสเทลนะครับ อ่า ก็สวย สำหรับจอดรถนะทุกคน ก็จะจอดเท่าไหร่ อ่า ก็จะมีข้อมูลกดเพื่อเอา ticket self service นะครับ เช้านี้ที่ Innsbruck นะครับ วันสุดท้ายเรากำลังจะย้ายเมืองกัน โอ้วิวสวยมาก ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในเมืองถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขครับ